สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัวลำโพง Marshall emberton เนาะที่ส่งมาซ่อมนะครับไม่มีอะไรข้างในนะเนาะสายชาร์จไม่มีมานะครับมีมาแต่กล่องแล้วก็เครื่องนะครับนี่เนาะ emberton 1นะครับอาการ ชาร์จไฟขีดสีแดงตลอด ปกติมันก็ขีดสีแดงอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคอาจจะขึ้นขีดเดียวแต่ไม่เต็มผ่านไป อ๋อสีแดงขึ้นตลอดอ๋อโอเคโอเคคือชาร์จไฟแล้วขีดสีแดงขึ้นตลอดแต่ว่ามันไม่เต็ม อ๋อชาร์จโอ้โหชาร์จเป็นวันเลยก็มี <laughs> โอ้โหพี่เอาชาร์จเป็นวันเลยนะ นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ใช้ไปสักพักก็ดับโอเคเดี๋ยวผมลองให้เนาะนะฮะ เบื้องต้นนะครับลองชาร์จดูก่อนนะครับหลักๆที่ผมจับใจความได้เนาะ นะฮะก็คือชาร์จไม่เข้าเนาะชาร์จไฟไม่เพิ่มนะอีกอันหนึ่งก็คือ เปิดระดับเนาะนะฮะเร่งเสียงระดับนะครับโอเคเบื้องต้นผมลองก่อน อันนี้ลองชาร์จเนาะ นี่นะฮะโชว์ชาร์จเนาะวิ่งเต็มที่เลยนะครับเนาะนี่กระแสเป็นศูนย์เลยนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับสาเหตุที่มันไม่เต็มนะฮะก็คือโชว์ชาร์จนะครับหลอกเรานะครับว่ากำลังชาร์จแต่ไม่ได้ประจุไฟเข้าแบตเตอรี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเสียบใหม่ ผมเสียบช่องหนึ่งนะฮะดูที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อ๋อนี่ไงจะขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะฮะดูนะฮะ ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะฮะพยายามจะชาร์จให้เรานะแต่เขาชาร์จไม่ได้น่าจะไม่ครบเงื่อนไขในการชาร์จนะฮะน่าจะติดอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะ เสียบปุ๊บขึ้นแป๊บหนึ่งปุ๊บหายนะครับคือชาร์จแล้วตัด โอเคต่อไปลองเปิดฟังดูสักนิดนึงนะครับดูอาการเบื้องต้นเผื่อ ว่าเราจะเจออาการเพิ่มเติมเนาะนะฮะ โอเคเปิดได้นะครับเปิดได้ บลูทูธได้ บลูทูธได้ emberton เชื่อมต่อบลูทูธได้อ๋อแต่มันกระพริบตลอดเลยเนาะ โอเค แล้วก็เปิดฟังได้ไหม ก็น่าจะเปิดฟังไม่ค่อยได้แหละเพราะมันกับแดงแล้วอะ อ๋อเร่งได้นิดนึงได้นิดนึงเร่งเสียงโอเค ครับเบื้องต้นอาการประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันนี้คือก่อนที่เราจะซ่อมนะหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ผมสรุปวิดีโอ test หลังการซ่อมมาอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผมนะฮะของลูกค้านะครับตัว emberton 1เนาะนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะฮะอันนี้ผมลอง test ชาร์จก่อนนะครับเนาะ test ชาร์จนะฮะนี่นะฮะ มาแล้วนะครับกระแสชาร์จนะครับนี่นะฮะ นี่คือครบนะฮะเงื่อนไขการชาร์จเขาจะมี2อันก็คืออันแรกคือสถานะชาร์จต้องวิ่งต่อเนื่องนะครับไม่ตัดไม่ตกไม่สวิงนะครับเนาะ อันที่2ก็คือกระแสนะครับกระแสชาร์จนี่ต้องแบบคงที่นะครับเนี่ย 1.3 แอมป์นี่คือมาตรฐานแล้วนะฮะ ต่อชาร์จต่อเนื่องไม่ตกไม่ตัดไม่สวิงนะครับ นะฮะ ไม่หยุด เนี่ยชาร์จต่อเนื่องยาวๆเลยโอเคนี่การชาร์จนี่ผมชาร์จไว้ประมาณสัก15นาที10นาที15นาทีประมาณนี้นะครับได้ประมาณ3ขีดนะฮะ ก็เดี๋ยวลอง test เปิดเพลงเนาะ เปิดก่อน โอเคนะครับเปิดเสียงเปิดเพลงนะครับ เร่งเสียง ว้าย โอเคนะครับผมนะครับปกติผมก็จะมีเพลงประจำของผมอยู่คือเพลงนี้เนี่ยนะฮะถ้ามันแบบมันจะกระแทกกระแทกหน่อยนะฮะถ้าเครื่องไม่ชัวร์เนี่ยมันจะดับเลยนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นจบแล้วนะครับทั้งสองอาการก็คือหนึ่งคือชาร์จไม่ได้ไฟนะครับคือโชว์ชาร์จแต่ไฟไม่ประจุเข้าแบตเตอรี่นะครับอันที่สองก็คือ เปิดเครื่องไม่ได้เนาะเพราะตอนแรกผมลองแบบมันเพราะว่าแบตมันมีน้อยเนาะมันก็แบบมันชาร์จไม่เข้าเนาะมันก็จะดับเลยนะครับตอนนี้คือใช้งานได้ปกติแล้วนะครับทั้งสองอาการก็เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเนี่ยผมเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงดูอาการนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้เลยนะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ